ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Teaching with Appiness นะครับ ช่องวิดีโอความรู้เพื่อการสอนและก็การทำงานของครูครับ วันนี้นะครับเราจะมาพาคุณครูทุกคนนะครับไปรู้จักกับแอปตัวหนึ่งที่มีอยู่บน iPad iPhone แล้วก็ Mac ของคุณครูอยู่แล้วนะครับ โดยแอปตัวนี้นะครับชื่อว่า Voice Memo ซึ่งมันเหมาะกับคุณครูนะครับที่ต้องการจะบันทึกไอเดียต่างๆ ในรูปแบบของการอัดเสียง และเราก็ยังสามารถนะครับประยุกต์ใช้ไฟล์เสียงที่เราบันทึกนี้ ไปเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือที่เราใช้สอนนักเรียนได้อีกด้วย สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะเน้นในการใช้งานของตัวแอปนี้บน iPad เพียงอย่างเดียว แต่ถ้าคุณครูท่านไหนนะครับใช้ Mac อยู่ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะเห็นวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนี้โดยละเอียดบน Mac สามารถแตะไปที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอตอนนี้ได้เลยครับ ถ้าเราต้องการจะบันทึกเสียงง่ายๆบน iPad หรือว่า iPhone ของเรานะครับ ให้เราหาไอคอนหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่อแอปที่ชื่อว่า Voice Memo ครับ เมื่อเข้าไปในแอปแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ เมื่อเราต้องการจะเริ่มบันทึกเสียงนะครับ ให้แตะปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ และเมื่อบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยให้แตะปุ่มดันด้านล่างขวามือตรงนี้ครับ แค่นี้เองครับ ซึ่งเรานะครับอาจจะบันทึกไอเดียการสอนที่เราคิดได้ระหว่างนั่งอ่านหนังสืออยู่ หรือใช้สะท้อนความคิดต่างๆของเรา หรืออาจจะใช้เป็นการบันทึกเสียงสำหรับพอดแคสต์ของเราเตรียมไว้ก่อนก็ได้เช่นกันครับ และสมมุติว่านะครับในตัวอย่างนี้เรากำลังบันทึกบทพูดเพื่อรายการพอดแคสต์นะครับเพื่อการสอนในห้องเรียนของเราอยู่ หรืออาจจะเป็นโจทย์ที่เราต้องการจะแนะนำให้นักเรียนรับทราบ และเมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อย เราก็อยากจะฟังเสียงที่บันทึกไว้นะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไง เราก็สามารถแตะปุ่ม play เพื่อลองฟังเสียงที่เราบันทึกดูได้เลยนะครับ โดยเรายังสามารถเลือกข้ามไปมาระหว่างการฟังเสียงได้ด้วย โดยถ้าเราต้องการจะย้อนกลับก็ให้เราแตะปุ่มด้านซ้ายมือข้างๆปุ่มเล่นเสียงนะครับ หรือว่าปุ่ม play ของเรา และถ้าเกิดต้องการจะข้ามไปด้านหน้านะครับ ก็แตะปุ่มด้านขวามือของปุ่ม play นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขยับไปขยับมาระหว่างที่เราฟังเสียงได้ด้วยนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ เวลาที่เราบันทึกเสียงต่างๆเรียบร้อยไปแล้ว แต่บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะแก้ไขสิ่งที่เราพูดไปแล้ว เราก็สามารถแตะแก้ไขเสียงที่บันทึกได้นะครับ โดยสังเกตที่มุมขวามือด้านบนของ iPad ของเราจะเจอกับไอคอน Edit นะครับ ให้เราแตะเข้าไปได้เลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ การแก้ไขเสียงบันทึก หน้าจอของเขาก็จะมีหน้าตาคล้ายๆ กับตอนที่เราบันทึกเสียงตอนแรกนะครับ โดยถ้าเราอยากจะแก้ไขช่วงไหน ลองสังเกตตรงบริเวณแถบเล่นเสียงตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้นิ้วของเราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แตะเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อเลือกฟังช่วงเสียงต่างๆ ได้เลย และถ้าเราอยากจะบันทึกเสียงของเราใหม่ลงไปตรงส่วนไหนนะครับ ก็ให้เราเลื่อนขีดสีฟ้านะครับ ไปที่ตำแหน่งนั้น และแตะคำว่า replace เพื่อทำการอัดเสียงทับตรงส่วนนั้นได้เลยครับ โดยถ้าเราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยก็ให้แตะปุ่มหยุดนะครับ จากนั้นนะครับพอเราแก้ไขเสียงเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะมีบางส่วนที่เราอยากจะลบทิ้ง หรือว่าอาจจะอยากตัดทอนความยาวของไฟล์เสียงนี้ ก็สามารถทำได้โดยให้เรามองหาไอคอนการ trim นะครับ ที่ขวามือด้านบนของหน้าจอของเรา พอเราแตะไอคอนนั้นแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีแถบสีเหลืองปรากฏขึ้น และถ้าเราอยากจะลบช่วงไหนของไฟล์เสียงของเรานะครับ ก็ให้เราลากกรอบสีเหลืองนี้มาครอบตรงบริเวณช่วงนั้นๆนะครับ จากนั้นสังเกตข้อความทางด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า trim กับ delete อยู่ ซึ่ง trim นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเลือกช่วงเสียงที่บันทึกอยู่ในช่วงกรอบสีเหลืองครับ เช่นถ้าเราต้องการจะเลือกช่วงไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ให้เอากรอบสีเหลืองครอบเขาไว้นะครับ แล้วก็แตะ trim ส่วน delete นะครับจะเอาไว้ลบช่วงเสียงต่างๆ ที่อยู่ในกรอบสีเหลืองครับ เช่นในกรณีนี้นะครับ พอเราครอบบริเวณที่ต้องการจะลบด้วยกรอบสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราแตะ delete เพื่อลบส่วนนั้นออกไปได้เลยครับ พอฟังเสียงทั้งหมดดูแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันยาวไปนะครับ ก็ให้เราใช้ trim เพื่อเลือกเพียงบางช่วงออกมาก็ได้เช่นกันครับ สุดท้ายนะครับ พอเราแก้ไขทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราแตะ save หรือว่าบันทึกนะครับ จากนั้นก็แตะ Done เพื่อเสร็จสิ้นการแก้ไขเสียงของเราได้เลยครับ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เราอาจจะเจอเวลาบันทึกเสียงต่างๆ มาไว้ แล้วมันมีไฟล์เยอะแยะไปแล้วนะครับ เราอาจจะหาไฟล์เสียงของเราไม่เจอนะครับ วิธีการแก้ไขก็ง่ายมากๆครับ คือเวลาที่เราบันทึกไฟล์เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแต่ละครั้ง ให้เราแก้ไขชื่อไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้นะครับ โดยแตะที่ชื่อไฟล์ที่ปรากฏอยู่นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อที่เราเข้าใจง่าย ๆ ลงไป อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือการจัดการไฟล์เสียงบันทึกต่างๆ ให้เป็นหมวดหมู่ โดยสังเกตที่ด้านบนของหน้าจอตรงนี้นะครับ จะมีไอคอนต่างๆ ปรากฏอยู่ โดยผมจะขอไล่จากทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมืออันแรกนะครับ ไอคอนนี้จะเป็นไอคอนการแชร์ไฟล์เสียงนะครับ ไปยังช่องทางต่างๆ ไอคอนต่อมานะครับ รูปหัวใจตรงนี้จะเอาไว้ติดแท็กให้กับไฟล์เสียงที่เราชื่นชอบนะครับ หรือว่าใช้บ่อยๆ ให้เราหาเจอได้ง่ายขึ้น ไอคอนต่อมานะครับ ไอคอนรูปโฟลเดอร์นะครับ ที่ทำให้เราสามารถย้ายไฟล์เสียงนี้ไปเก็บแยกเป็นโฟลเดอร์ตามหมวดหมู่ที่เราตั้งค่าได้ และสุดท้ายนะครับจะเป็นไอคอนถังขยะนะครับที่เอาไว้ลบไฟล์เสียงนี้ทิ้งครับ ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าผมต้องการจะสร้างโฟลเดอร์สักอันหนึ่งนะครับ เพื่อจัดหมวดหมู่คลิปเสียงที่บันทึกของผม โดยที่ผมจะแตะที่ไอคอนโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็แตะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อว่างานโรงเรียนนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็แตะเลือกโฟลเดอร์นั้นนะครับ เพื่อย้ายไฟล์เสียงที่เราเพิ่งบันทึกไว้ ไปจัดไว้เป็นหมวดหมู่ในโฟลเดอร์นั้นเลยครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เรามีหลาย ๆ ไฟล์เสียงแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดแถบด้านข้างขึ้นมานะครับ เราจะสามารถเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างนะครับ แล้วก็จัดระเบียบไว้ เพื่อค้นหาไฟล์เสียงของเราได้แบบง่าย ๆ เลยครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราต้องการจะแชร์ไฟล์เสียงของเรานะครับ ให้เราแตะไอคอนการแชร์ เพื่อส่งต่อให้กับนักเรียนผ่านช่องทางต่างๆ ตามที่เราสะดวกได้เลย เช่นถ้าผมนะครับอยากจะส่งอีเมลให้กับนักเรียนทั้งห้อง ก็ให้ผมแตะที่แอปเมลนะครับเพื่อส่งต่อให้กับนักเรียนได้เลยทันทีครับ สุดท้ายนะครับอยากจะขอฝากแหล่งการเรียนรู้อันนึงนะครับที่เหมาะสำหรับคุณครูที่อยากหาไอเดียการสอนใหม่ๆนะครับแล้วก็วิธีการใช้งาน iPad แล้วก็ Mac เพื่อการสอนนะครับกับศูนย์การเรียนรู้ Apple Teacher แหล่งการเรียนรู้ระดับมืออาชีพ เพื่อพัฒนาการสอนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปแบบนี้ในทุกๆ สัปดาห์นะครับกับ Teaching with Appiness ช่องวิดีโอความรู้เพื่อการสอนและการทำงานของครูนะครับ ขอบคุณครับ